สวัสดีครับหงมู่ไทยแลนด์นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นไม้ที่เราปลูกในเมืองไทยจริงๆไม่ใช่ประเทศเวียดนามนะครับวันนี้เราอยู่กับเถ้าแก่เจืองกับคุณฝนซึ่งมาจากบริษัทหงมู่เวียดนามนะครับท่านผู้ชมก็มาดูเลยไม้ในเมืองไทยเนี่ยคุณภาพมันจะดีขนาดไหนคุณฝน เมื่อกี้นี่เถ้าแก่เจืองเจาะดูแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับว่าแก่นแก่นไม้ในเมืองไทยนี่สีเป็นยังไงบ้าง
Khi này anh uh, khoan thì thấy lõi bên màu đẹp không?
Ừ. Nói bên Thái Lan này màu rất đẹp mà cây này trồng được chín năm, chín tuổi, bốn tuổi là cây này đã đóng nõi rồi, mà bây hiện giờ là nếu như vạc ra là nõi ở tầm giữa kia là mười phân. Đấy. Nếu như
เมื่อกี้เท่าแกเจาะดูก็เท่าแกเห็นว่าสีสวย
ครับ
แล้วก็แกนข้างในประมาณสิบนิ้ว
ถือว่าแก่นใหญ่นะฮะแก่นใหญ่พอสมควรแต่เดี๋ยววันนี้นะครับท่านจะได้เห็นว่าเป็นต้นแรกของประเทศไทยเลยที่เขาทำการแซะกระพี้ไม้ในเมืองไทยแซะกระพี้ออกแล้วก็เอาเฉพาะแก่นไม้จริงๆอัน นี้
Cây này ba mươi cân đấy.
ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม่ใช่ไม้ฉำฉานะ ท่านผู้ชม
ba mươi cân ngày xưa lúc nó đắt nhất là hơn trăm triệu đấy.
ไม่ใช่ไม้ กระถิน ไม่ใช่ไม้อย่างอื่นนะท่านผู้ ชมดูจริงๆนี่คือ
một trăm hai mươi triệu.
ไม้ฮวงหัวลี่
Lúc anh bán đắt nhất là
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าปลูกในเมืองไทยแล้วมันได้ผลจริงนะท่านผู้ชม
bốn triệu một ký.
ได้ผล จริงขายได้จริง
Lúc đấy bán cho bán cây có mười hai cân,
อันนี้เราอยู่ ที่ อำเภอรัตนวาปีเป็น
mười hai cân
แปลงสาธิตของบริษัทหงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์
rưỡi thôi. một trăm triệu.
อ่าท่านผู้ชมครับยังมีอีกเยอะแยะนะฮะเราปลูกไว้เยอะมากสวนนี้นี่
Hai cây
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้ยี่สิบหกไร่
bốn triệu một cân, trăm triệu. Đắt nhất hai mươi ba,
ท่านจะ ได้เห็นแบบนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะถ่าย
hai nghìn không trăm mười ba, nó bé hơn cái này.
ทำเทคนิคขั้นตอนวิธีการการปลูกการเลี้ยงการดูแลรักษาจนถึงขายแบบนี้ แล้วตอนนี้นะครับข่าวดีก็คือ
Hai cây đấy là được có hai mươi lăm cân,
โครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้าน บาทนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทใครเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะมี
hai cây mới được hai mươi lăm cân.
เก้าพัน
Như đấy là hai mươi ba
ที่จะไปปลูกปลูก เสร็จเรียบร้อย
cây mới trồng được có mấy năm rồi.
ขายแบบนี้เลยขายส่งไป ให้เท่าแก่เจืองซึ่งเป็นคนซื้อคุณฝนคุณภาพของไม้
Cây trồng được tám năm.
มันดีเหมือนเวียดนามถ้าแบบนี้ซื้อไหม
Tí nữa cho nó cắt cái ngọn này.
ดีกว่าเวียดนามซื้อค่ะ
ดีกว่าดีกว่าเวียดนาม
ใช่ค่ะ
หมายถึงสีไม้ใช่ไหม
สีไม้ค่ะ
เดี๋ยวดูลายไม้ด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราแซะปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าลายไม้จริงๆแล้วที่เมืองไทยลายไม้มันสวยไหมสีผ่านเดี๋ยวลายไม้ผ่านไหมแล้วก็เนื้อไม้ที่ขึ้นไปเนี่ยผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวดูติดตามชมนะครับนะอันนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทีมงานผมประเทศไทยทั้งหมด ไม่ใช่เวียดนามนะครับไม่ใช่เราไปอยู่เวียดนามเวียดนามเนี่ยผมไปอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วตอนนี้กำลังจะแซะกับพี่ไม้เลยก็ฝากไว้นะครับโครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทปลูกสิบไร่ก็คือได้สิบล้านบาทแน่นอนนะ ครับ
Kia nuôi ốc kia đúng không?
คนที่ดูแลเรื่องนี้ก็คือ
Phải không?
หงมู่ไทยแลนด์และหงมู่เวียดนามสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Ừ, ốc đấy.
Đuổi kiểu